บุญหลวง หลวงครับ บุญหลวงครับ วันนี้ออกมา บิณฑบาต เจอบุญหลวง บุญหลวงเดินนำหน้า บุญหลวงออกไปรับตั้งแต่ ทางแยก ขึ้นถนนขึ้นถนนหลวง ระดับน้ำก็ แห้ง แห้งแล้ว บุญหลวงนี่น้ำได้ดีนะ เก่งจังเลยอยู่รอดได้อยู่รอดปลอดภัยนะ เมื่อวานบริเวณนี้ก็ ถูกน้ำท่วม ตอนนี้ น้ำแห้งลงไปเรียบร้อยแล้ว บุญหลวงสบายดีนะสบายดี เอฟ ซี ถามหาจังเลย เอฟ ซี ถามหานะ หลวงเดินไปมาข้ามถนนระวังนั้น ก็ก็เดินมาทักทายแล้วเขาก็ กลับไปตาม สไตล์ของเขา ชอบเดิน โยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ติโยวิวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมาตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง โยวิวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมาติภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ
จังวุ
ตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโลโควินาศตุมาติภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจ
จังวุ
ตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง ปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง